สวัสดีครับเฮียชาง
สวัสดีคุณชัยวัฒน์
เฮียชางครับ วันนี้เรามาคุยกันสบายๆ แต่ได้อรรถรสและก็คุณภาพในเรื่องการใช้งานอุปกรณ์เสริม
ครับ
บรรยากาศที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับ อยู่ท่ามกลางต้นไม้ และฝนเพิ่งหยุดตก
อืม
เขาว่าการฟังเพลงช่วงฝนหยุดตกเนี่ยได้ยินความสงัดได้อย่างชัดเจน
อืม อืม
ปลายแหลมรู้สึกพลิ้วหวานขึ้น
อืม
แต่ผมเชื่อได้เลยนะครับว่า เสียงเพลงที่เราได้ยินเมื่อสักครู่เนี่ย ที่ปลายแหลมมันพลิ้วหวาน มีรายละเอียดที่เปิดกว้าง
อืม
มีความสงัด ไม่ใช่มาจากการที่ฝนตกอย่างแน่นอน
อืม
ผมเห็นเฮียไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งตรงลำโพงแล้วก็บน preamp
อืม
เฮียทำอะไรครับ
เล่นกับเหมียว
เล่นกับเหมียว
ครับเหมียว
เหมียวคืออะไรครับ
เหมียว เหมียวเป็น แนวความคิดที่ ค่อนข้างใหม่
ครับ
นะอ่าเหมียวเป็นการนำอะคูสติก กับไฟฟ้า เอามาประยุกต์เข้าด้วยกัน
อะคูสติก
กับไฟฟ้า
และไฟฟ้า
ครับไฟฟ้าเนี่ยเราจะไม่ยุ่งในส่วนของ positive และ negative L กับ N เราไม่ยุ่ง
อ่าครับผม
เพราะว่าการแตะต้องที่ L กับ N เนี่ยมัน มันจะต้องมี
ความชำนาญความเชี่ยวชาญใช่ไหมครับ
แล้วก็ไม่ใช่ทุกคนจะเล่นได้
อืมมันมีอันตรายด้วย
อ่าใช่
ครับ
นั้นแต่ว่าการที่เราเล่นกับกราวอย่างเดียวเนี่ย
ครับ
มันใครๆก็เล่นได้เพราะว่ามันไม่มีอันตราย
ครับผม
นะนั้นหมายความว่าการดึงเอากาวออกมาเล่นข้างนอก
ครับ
หลักความคิดที่ผมทำเนี่ยแม่งก็เป็นไปตาม สัญชาตญาณอันหนึ่งก็คือว่า เอ เราตอกแท่งกาวลงในแผ่นดินคุณรู้ได้ไงว่ากระแสไฟกาวลง วัด impedance
อืม ครับ
ใช่ impedance เนี่ยมันบอกอะไรมันบอก harmonic ก็ป่ะ
ไม่ได้บอกครับ
มันบอก dynamic ก็ป่ะ
ไม่ได้บอกครับ
มันบอก speed ที่มันลงกาวหรือเปล่า
ไม่ได้บอกเลยครับ
มันหลอกมันบอกเพียงแต่ว่าค่าต่างศักย์ ทางไฟฟ้า
มันบอกว่า มันบอกว่าการลงการนั้นสมบูรณ์หรือเปล่าเท่านั้นเองทางทางไฟฟ้า
ใช่
ครับ
ใช่แต่หลังจากที่คุณจิ้มกาวผ่านไปแล้วหกเดือนเนี่ยคุณคิดว่ากาวแท่งทองแดงนั้นเหมือนเดิมไหมอ่ะ
ไม่มีทางเหมือนเดิมครับ
อ่าแล้วคุณจะทำยังไง
ก็บางทีเราก็ไม่ได้สนใจมัน เพราะว่ามันถือว่าการไฟฟ้ามันถือว่ามันผ่านมาตรฐานแต่ทางด้านเสียงเนี่ยมันอีกเรื่องหนึ่ง
อืม ใช่
ครับ
แล้ว คนเล่นเครื่องเสียงเนี่ยต่อกาวเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณทำอะไรไม่ได้อีกแล้วเหรอ
ก็ แทบจะทำอะไรไม่ได้ครับบางทีบางบ้านฝังปูนกลบเลย
อ่าใช่ถ้าคุณทำอะไรไม่ได้แล้ว
ครับ
อ่า reverse engineer คือเอาแผ่นดินขึ้นมาเล่นข้างบนดี
อืมเป็นแนวคิดที่ดีมากครับ
อ่างั้นการเอาแผ่นดินขึ้นมาเล่นข้างบนนะมันทำยังไงบ้างอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมหนึ่งหนึ่งความคิดในนั้นก็คือเอากระแสไฟกาวอ่ะออกมาจูนข้างนอกดี
ครับ อืม
ใช่ไหม
ครับ
การจูนกาวมีมีมีผลยังไงกับเสียงไหม
ครับผม
ต่อสายไฟมาการจูนที่กาวมีผลกับเสียงไหม
มีแน่นอนครับผม
มีแน่นอนใช่เพียงแต่ว่าคุณคุณจะทำมันยังไงล่ะ
ครับ
ใช่ไหมก็ผมก็คือมามาต่อยอดมามามาเล่นตรงนี้ในท้ายที่สุดเนี่ยก็เกิดเป็นไอเดีย อันหนึ่งขึ้นว่า เอากาวเนี่ยออกมาเล่นข้างนอกนี่เรื่องที่หนึ่งแล้วถ้าจะมาเล่นข้างนอกเนี่ยจะต้องทำให้เป็นรูปร่างหน้าตาที่แม่งเป็นอะไรที่แปลกประหลาดไหม
ครับผม คือเราสามารถสร้างจินตนาการส่วนตัวของเราได้
ใช่หมายความว่าผมก็เห็นหลายๆคนเนี่ยมีความสุขนะที่ไปเอา figure สวยๆเนี่ยเอามาตั้งกับเครื่องเสียงเวลานั่งฟังเพลงแล้วมองไปก็มีความสุข
ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ทำไมไม่เดินตามทิศทางนั้นน่ะคือทำเป็นอุปกรณ์เครื่องเสียงที่มันดูแล้วมีความสุขอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นนั่งมองยิ่งมองยิ่งเพลิน
ครับผม
จึงเกิดความคิดว่าทำรูปร่างหน้าตาให้มันเป็น เครื่องประดับของเครื่องเสียงมาเดี๋ยวเราโชว์โชว์เนื้อโชว์ตัวหน่อย
อืม
นะ ป้า เกิดมาเป็นตัวนี้ครับ
โอ้โฮ
อันนี้คือหีบห่อของมัน
นี่คือแมวเหมียว
จริงๆเหมียวเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยมันทำออกมาไม่มีหางนะ
ครับ
การที่มันไม่มีหางจะมีดูเป็นยังไงจริงๆแล้วมันน่ารักมาก
มันมันมันหมุนได้ด้วยใช่ไหมครับโอ้หมุนได้ครับหมุนได้
ใช่ครับนะหมุนออกมาครับเนี่ยการที่มันไม่มีหางตูดมันก็จะโค้งมนตรงเนี้ยโค้งมนไปเลย
ครับ
นะก็การการเอาเขาไปตั้งไว้ในเครื่องเสียงก็มีประสิทธิภาพด้านเสียงแล้วทำไมไปตั้งบนหลังเครื่องล่ะ
อานั่นน่ะสิครับ
ก็เพราะว่า วงจรไฟฟ้าเกือบจะทั้งหมดเนี่ยมันต้องเอากาวลงบอร์ดเนี่ยกาวลงกับตัวถังผ่านสกรูส่วนใหญ่
อืม
ตอนที่ขันยึดเนี่ยเท่ากับว่าเอาเอากาวของวงจรเนี่ยไปลงตัวถัง
ครับ ครับ
ใช่ไหมแล้วก็ ไอ อี ซี หรือเครื่องหลายๆเครื่องเนี่ยตอนที่เราเสียบไปเนี่ยก็จะโยงสายไปลงตัวถังโดยตรงเลย
ครับผม
เพราะฉะนั้นมีไฟกาวบนตัวถังไหมครับ
มีครับ
เอาอะไรที่ไปแตะอยู่กับตัวถังมันไปลงกาวด้วยไหมครับ
ถูกต้องครับ
ครับตัวนี้เราเอาขาไปแตะกับตัวถัง
ครับ
มันก็คือเป็นกาวร่วมแล้วรูปร่างหน้าตาทำไมจะต้องเป็นอย่างนี้มันก็เป็นแนวความคิดเรื่องของการ
อา
diffuse
ครับ
นะมีเสียงจากลำโพงมาปะทะตัวมันมันก็กระจายเสียงออกไปงั้นตัวที่เป็นืตัวบ่งบอกเรื่องของเสียงก็คือตัวหูเพราะหูเนี่ยเป็นบางสิ่งบางอย่างที่ชี้ขึ้นเสียงที่มาปะทะมันก็ต้องหลักการของ
อ ม ครับผม
tiptoe มันก็ต้องรวบลงที่ปลายแหลมนี้
ครับ อืมครับอือฮึ
นะฮะดังนั้นการที่ แมวเนี่ยมีสองสีมันบอกให้รู้ถึงการจูนของมันเนี่ยไม่เหมือนกัน
ครับ
การจูนของมันเนี่ยผ่านจากอันที่หนึ่งวัสดุที่เลือกใช้
อืม
อันนี้วัสดุเป็นอลูมิเนียมอลลอยเกรดเครื่องบิน
ครับ อ้อ
เกรดสูงสุดที่เราจะหาซื้อได้
Aircraft ครับผม
ในท้องตลาด
ครับผม
แล้วก็ผมก็ซื้อมาปรากฏว่ามันไม่ได้
อือฮึ
ก็ต้องไปถามกับร้านค้าว่าผมควรจะใช้เกรดไหนบอกมีเนียมที่เกรดดีกว่านี้ก็ต้องเป็นของมีเนียมนำเข้าจากญี่ปุ่น
อ๋อ
ในในใน number เดียวกัน
ครับผม
สุดท้ายก็ต้องยอมซื้อมาลอง ปรากฏว่าแม่งห่างกันไกลเลย ห่างกันในแง่ไหนคือตัว dynamic ตัวพื้นเสียงที่สะอาด
ครับ
และการมี
ครับ
harmonic หางเสียงที่ดี
ครับ
ก็ต้องยินยอมใช้ของเกรดนั้นนะ แล้วก็รูปทรงของมัน หลังจากนั้นมาถึงเรื่องของการ treat surface
อา อือฮึ
อ่า surface เนี่ยเป็นตัวบ่งบอกว่าลักษณะของเสียงหรือ character ของเสียงเป็นยังไง
ครับ
การ treat surface เป็นตัวกำหนดเลยนะเพราะว่ากลางแหลมมันจะวิ่งอยู่บนพื้นผิวมันไม่ได้วิ่ง มีแต่เบสนะวิ่งทะลุตัวมัน
ครับ
นั้นอยากจะได้เสียงยังไงให้ treat ที่ surface แล้วก็การ
อืม
coating
ครับ
coating เป็นตัวเอื้ออำนวยให้ความถี่บางความถี่
ครับ
ชัดเจนจะแจ้งนะแล้วก็เหมียวสองสีเนี่ยนะฮะสีแดงที่อยู่ในมือคุณชัยวัฒน์กับสีเทาเนี่ยจูนเสียงมาคนละแบบ
ครับ อืม ครับ
สีเทาเนี่ยมันจะเน้นมันในเรื่องของ transparency การเปิดโปร่ง
ครับ
การที่แจกแจงทำให้พื้นเสียงสะอาด
อืม
bandwidth กว้าง
อืม
นะแต่พอเราถ่าง bandwidth ออกไปมันก็เหมือนยางแผ่นหนึ่งเนี่ยแล้วลองยืดมันออกไปมันก็จะมีความรู้สึกว่าเนื้อเสียงมันจะบางๆหน่อย
ครับผม
เพราะว่ามันใช้พลังงานทั้งหมดเนี่ยไปถ่างปลายแหลมกับเบสให้แยกออกจากกันนะตัวนี้สีเทาเนี่ยเน้นเปิดโปร่ง
ครับ ครับ
แล้วก็แน่นอน micro detail เป็นผลตามมา dynamic เป็นผลตามมา
ครับ
harmonic เป็นผลตามมา
ครับ
นะแล้วก็เราก็เลยจูนอีกตัวหนึ่งมาเพื่อใช้คู่กัน
ครับผม
นะตัวสีแดงนะเราจูนออกมาให้มันมีเสียงอิ่ม
อืม
มี body เสียง แล้วก็ติดปลายฉ่ำๆปลายเสียงที่หวานๆนะก็แล้วแต่ว่ามันสนุกที่ว่าเราจะสามารถที่จะปรับแต่ง
อ๋ออือฮึ ครับ
character ของเสียงออกไปบ้าง
ครับ
ตามรสนิยมนะฮะและคุณคุณชอบเสียงเปิดโปร่งคุณเติมไปตัวหนึ่งสองตัวสามตัวตามตำแหน่งต่างๆเนี่ยแล้วตราบเท่าที่มันใส่ลงไปแล้วคุณได้สิ่งที่เขาต้องการมากขึ้น
ครับผม
นะคุณก็เติมไปได้เรื่อยๆเพราะว่ามันเป็นของที่น่ารัก
ครับ
อันตรายของเหมียวมีอย่างเดียวเท่านั้นคืออะไร บุตรหลานของท่านบุตรหลานของท่านก็จะเห็นว่ามันน่ารักเขาจะไปเล่นคุณก็วิ่งตามหาเอาคนละกันแล้วเวลามีเขาอยู่ในเครื่องเสียงนี่มีความรู้สึกว่าโอ้โหนั่งมองแล้วก็ปรับแต่งขยับนู่นขยับนี่โอ้โหมันทั้งสวยน่ารักแล้วแม่งเสียงดีขึ้น
อืม
คุณว่าอย่างนี้ควรจะเป็นของเล่นในเครื่องเสียงไหมล่ะ
ควรจะเป็นสิ่งที่ควรจะมีเอาไว้ เพื่อเพื่อปรับแต่งจูนได้ทั้งเสียงแล้วก็ทางสายตาด้วย
ใช่แล้วทีนี้การผสมกันระหว่างเสียงเปิดโปงกับเสียงอิ่มฉ่ำในสัดส่วนเท่าไหร่นี้เป็นรสนิยมของคุณละ
ครับ แต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณก็เลือกไป
ครับ
สีแดงผสมกับสีเทาเนี่ยตามสัดส่วนที่คุณ อยากจะลองแล้วหลังจากนั้นก็ปรับแต่ง
ครับ
ซื้อเติมเข้าไปเรื่อยๆจนได้ สมดุลของเสียงที่คุณชอบเปิดโปร่งด้วยอิ่มฉ่ำด้วย
ครับ ครับ
อะไรทำนองเนี้ย
ครับ